ครับผมก็มาตอบคอมเมนต์ลูกค้านะครับที่ ส่งคลิปมาว่า น้ำมันไหลอยู่ตรงช่วงเพลานะครับ ก็มาดูนะครับว่าปั๊มรุ่นนี้นะครับ มันจะมี ทางระบายน้ำอยู่ซึมๆมาออกตรงนี้นะครับเพื่อระบายความร้อน
ไหลตลอด
เพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นปั๊มรอบจัดนะครับ
ถ้ารันเครื่องแรงกว่านี้
เวลาถ้าไม่มี น้ำออกมาเนี่ยนะครับมันจะทำให้ เพลาเนี่ยเสียเร็วนะครับ เพลาน้ำแต่ว่าในคลิปเนี่ยพันน้ำออกมาเยอะไปนะครับเพราะว่าท่านเอาไปใช้นานแล้วก็ให้ขันเนี่ยนะครับน็อตเนี่ยนะครับ นิดเดียวพอนะครับ ขันน็อตตัวนี้มันจะมีสองข้างนะมีข้างนี้กับข้างนี้นะครับขันไปทีละเกลียวให้มันพร้อมกันนะครับ แต่ยังไงต้องให้น้ำออกมานะครับแต่ว่าอย่าให้มันเยอะเกินนะครับอย่างในคลิปเยอะเกินเราก็ขันออกมาให้ให้เข้าไปนิดนึงนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสวัสดีครับ